มาจ้ามื้อนี้ มื้อนี้กินสลัด แครอท ข้าวโพด กะหล่ำม่วง ฟักทองบัตเตอร์นัท อันนี้เป็นฟักทองบัตเตอร์นัท เขาถามว่าฟักทองนี้ทำอะไรกินได้มั่ง เอาไปเป็นทำอาหารคาวหวานกินได้ทั้งเปลือกนะคะ ข่อยบ่ปอกเปลือกทั้ง นึ่งทั้งเปลือก จะหั่นเป็นชิ้นๆ นึ่งทั้งเปลือกนะคะ ฟักทองบัตเตอร์นัท รสชาติเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้เบิ่งก็ ที่บ่ต้องใส่อะไรเลย มัน แซ่บมัน ความเตยหมูเตยไก่ กินเป็นสลัดนึ่งเปล่าๆก็ได้ อืม ธัญพืช ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วขาว ถั่วดำ ถั่วลิสง อยู่ในจาน ต้มแล้วจ้ะ อืมถั่วลิสง เอามาใส่กัน กินรวมกัน อันนี้กะหล่ำม่วง ถ้าไม่ใส่อะไรเลยเพียวๆก็ แซ่บคือกัน